ภารกิจที่ ห้า Operation Bow Bucket นะครับผม เจ้าหน้าที่ คิว หนึ่งร้อย นะครับผม หัวหน้าผู้ผลิตสื่อชวนเชื่อนะครับ ที่ชื่อว่าโซเฟียแวนควิสนะครับผม ได้มาอยู่ที่ ยู เอส นะครับผมหรืออเมริกานะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการตามสืบนะครับผมว่าเธอนะครับผมใช้ชีวิตนะครับผมอยู่ที่ Salt Lake City นะครับ เราก็เลยส่งทีมไปเก็บนะครับอยู่ที่ในเมืองนะครับผมเราควรจะรีบเข้าไปเก็บงานนะครับ แล้วก็ใช้วิธีนะครับผมในการเก็บงานที่สร้างสรรค์นะครับผมเพื่อกำจัดศพไปซะ ลักษณะนั้นนะครับ วันนี้เปลี่ยนเสื้อนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยแบบเล่นแบบมาราธอนเสื้อตัวเดียวนะครับ วันนี้มาเป็นเสื้อเทาครับ back to the basic นะครับผม โอเค อู้ ทำไมโดนเก็บงานอย่างนั้นนะเอาเอาตะขอที่หัวโหดจัดเลย เจ้าหน้าที่คิวหนึ่งร้อยนี่ไม่ได้ตายดีสักคนนะครับผม โอเค แกะมาแล้วปุ๊บ ถ้าผมอุ้มศพน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาตามเก็บศพแล้วกัน อุ้ยน่าสงสารเหมือนกันแล้วเนี่ย คนร้ายนะครับมักไม่ตายดี จริงจัง โอเค ตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหม ตรงข้ามกำแพงไปเกิดโยนศพข้ามไปน่าจะไม่ดีมั้งครับ มันจะกลายเป็นนี่ไปนิดนึง ที่เหลือก็จะเป็นกราฟฟิตี้ ถังขยะ ถังขยะ แผ่นไม้ เอ่อ กระป๋องสเปรย์ ข้างในนั้นเหมือนจะเป็นตึกร้างแล้วแบบไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเกิดผมเอาสักอย่างปาเข้าไปแล้วครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เข้าไปข้างในนั้น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เกิดเอาไม้ตีล่ะ ก็ไม่ติดเหมือนกัน เอ้า แล้วใช่กูทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันกด go back ได้ อ๋อ เพิ่งเห็น แต่เราไม่ควรจะแบกศพออกมาอย่างนี้นะครับ คนเห็นมากเกินไป งั้นผมกลับเข้าไปในตรอกเหมือนเดิมก่อน อันดับแรกสุด เอาศพมาวางกองไว้ที่เดิมแบบนี้ก่อน โอเค ขอตรวจงานรอบๆก่อนนะครับ อันนี้อยู่เป็นเหมือนจะเป็นร้านเช่าวิดีโอใช่ไหมครับ อ๋อ ร้านขายนะครับ ม้วนเทปนะครับ เมกาเซล แล้วก็ตามแต่ มีตู้โทรศัพท์นะครับผม โทรนะครับผม เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อให้เหมือนกับฉุกเฉินจะมาตามเก็บใช่ไหมครับ มันต้องหาเหรียญมาก่อนหรือเปล่า แต่ไม่งั้นคนก็จะรู้ว่าสิว่ามันเกิดฆาตกรรมขึ้นมาซึ่งน่าจะไม่ดีนะครับ มันควรจะทำลายแบบไม่มีใครหาเจอเลยมากกว่า ในรถ รถ Mercedes-Benz นะครับผม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหก นะครับผม แล้วก็มีฝาท่อตรงนี้ คงต้องหาสักอย่างมางัดเพื่อเปิดอย่างนั้นเหรอ ตัวท้ายรถนะครับผมมันก็ล็อกไว้อยู่ ต้องหากุญแจมาเปิดสินะ ถ้าอย่างนั้นเกิดผมเอาตะขอมาเกี่ยว ฝาท่อ เหมือนเราจะแกะนะครับผมฝาท่อเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บเอาตะขอเกี่ยวเหรอ เกี่ยวเพื่อหมุนว่าแต่เฮลเอาศพทิ้งไปผมว่างานน่าจะหยาบไปนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นการปลดล็อกช่องทางหนึ่งก่อนนะครับ ลองดูก่อนว่าถ้าเกิดงานหยาบๆเนี่ยแล้วคนมาตรวจเจอเป็นยังไงนะครับ ทิ้ง โอเค แล้วก็ปิด แล้วก็หนี อ่า โอเคครับ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ผมคนเจอศพนะครับ ในท่อน้ำทิ้ง ไม่เป็นไรครับ ตามเก็บตามวิธีที่เห็นว่าเหมาะสมนะครับ ลองดูไป ทั้งนั้นหลักๆแสดงว่าต้องหาทางเข้าไปในรถให้ได้นะครับ เพราะรถมันล็อกไว้อยู่ เหมือนกับป้ายความผิดให้คนที่มาเช่าวิดีโออย่างนี้หรือเปล่าครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าไอเทมที่เรามีตอนนี้ ก็มีแต่แผ่นไม้กับสีสเปรย์ ถ้าผมเอาแผ่นไม้มาตีรถอะ โอเค ควรจะหาทางจัดการนะครับผมเสียง alarm ให้เรียบร้อยก่อน อ๋อโอเคงั้นการจัดการ alarm นะครับก็ต้องหาทางพวกจุดที่เป็นไฟฟ้าต่างๆนะครับผมเพื่อเก็บเหรียญเพื่อโทรศัพท์เรียกคนมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคต้องหาทางปิด alarm ก่อนใครสักคนโทรหาตำรวจตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรน่ะ แผงสักอย่างหนึ่ง ฟิวส์เหรอ puzzle หอยอะไรวะเนี่ยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยบทจะมีก็มีบทจะมาก็มา แค่แกะฟิวส์ทุกทั้งหมดออกเสียงก็ดับแล้วเหรอ ก็ง่ายดีว่ะงั้นต่อไปแสดงว่าผมได้ item เพิ่มเติมนะครับก็คือเหรียญใช้ในการโทรเรียกเก้าหนึ่งหนึ่ง แต่มันต้องป้ายความผิดนะครับผมมาเก็บไว้ที่หลังรถใช่ไหม โอเค แล้วหลังรถจะเปิดยังไงได้นะ item ในการเปิดไม้งัดเหรอก็ไม่น่าได้ตะขอเกี่ยว ก็ไม่น่าได้ เอ๊ะมันบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือมันอาจจะ disconnect ไว้อยู่ไม่มีการเชื่อมต่อ อะไรที่มัน disconnect เหรอรู้แค่ว่าสีแดงคือ alarm นะครับห้ามยุ่งกับสีแดงครับแต่ทุกสีผมจะเชื่อมต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ ลงสีฟ้าไปให้ครบ โอเคลองกด โอเคอ๋อเปิดท้ายตรงนี้โอเค get แล้วครับ งั้นเราก็มาที่อันนี้เปิดท้ายขึ้นมาเอาศพไปทิ้งเหรอ เอ่อผมว่างานน่าจะหยาบไปนะแต่น่าจะพอได้ครับลองดูก่อนถ้าเกิดผมป้ายความผิดโดยการเอาศพมาทิ้งไว้หลังรถแบบนี้ปิดท้ายลงมาซะจากนั้นปุ๊บวิธีการคือผมก็ต้องไปที่นี้ทำการหยอดเหรียญเข้าไปแล้วโทรเก้าหนึ่งหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่งานที่ดูสะอาดดีเท่าไหร่เลยอะน่าจะพลาดนะ โอเคโทรเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับในวันๆละ อ๋อน่าจะต้องไปอีกเบอร์หนึ่งแน่เลยครับเพราะว่าต้องเป็นรถลากนะครับผมเพื่อลากรถนะครับไปทิ้งซะมากกว่าโอ้งานหยาบละห้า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 หนึ่งแปดห้า เออรถมันยังดูใหม่อยู่เลยไม่เหมือนรถที่ถูกทิ้งเท่าไหร่แสดงว่าต้องทำให้รถมันดูเก่ากว่านี้เหรอครับ รถที่ดูเก่ากว่านี้รถที่ดูเก่ากว่านี้รถที่เหมือนถูกทิ้ง สีสเปรย์ อ่าไม่รู้ดูดีขึ้นไหมเอาไม้ตีเพิ่มเอาตะขอเกี่ยวเพิ่มน่าจะดูเหมือนรถถูกทิ้งนะครับตรงนี้อ่ะลองเอาสีสเปรย์พ่นเพิ่มดูไม่ได้นะครับอ่ะลองโทรใหม่อีกรอบนึงนะครับว่าจะดีขึ้นไหม โอเคโทรรับสายแล้วครับมาแจ้งว่าเป็นรถถูกทิ้งนะโอเคอยู่ที่ไหนเหรอโอเคก็อยู่ข้างนอกร้านเช่าวิดีโอเก่าน่ะโอเคจอดมานานขนาดไหนแล้วเหรอก็เหมือนจะหลายสัปดาห์แล้วนะโอเคเดี๋ยวส่งคนไปเก็บนะ โอเคครับ จบภารกิจใช่ไหม สองชั่วโมงต่อมาครับแล้วมันจะมาเจอศพป่ะแต่ผมก็ใส่ไว้ท้ายรถแล้วนะ โอเค รถไปสักทีนะครับปัญหาคือแล้วจะยังไงต่ออันนี้นะครับผมก็เป็นป้ายเตือนนะครับผมว่ารถที่ถูกยึดไปนะครับผมเกิดเจอก็ให้รีบไปติดต่อคืนนะครับผมถ้าไม่มาคืนรถจะถูกทำลายประมาณนั้นละมั้ง อ๋อ แล้วก็ถูก move มาที่นี่แล้วผมยังไม่ได้เก็บพวกไม้กับตะขออ๋อมันยึดคืนไปเรียบร้อยแล้วครับมันก็สบายใจแล้ว มีหมาหนึ่งตัว ต้องหาทางไล่หมาไปก่อน โอเค มีถังขยะมีสายไฟ เปิดฝาถังขยะเข้ามาได้มีเนื้อน่าจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเน่าพอสมควรนะครับโอเคต้องปีนข้ามนะครับตรงนี้ไปต้องไล่หมาไปก่อนจะให้หมาไปตรงไหนได้นะ ถ้าเกิดผมเอาสายผสมกับตะขอแล้วเอาเนื้อผสมกับนี่ไม่ได้โอเคงั้นไม่เป็นไรครับงั้นเอาเนื้อไปใช้กับหมา โอเคครับหมาไปกินเนื้อปุ๊บตะขอน่าใช้ได้กับสักที่หนึ่งครับ ที่หมาเหรอไม่ได้ อ๋อเหมือนจะเอาตะขอนะครับผมมาเกี่ยวฝั่งนี้ได้ เกี่ยวแล้วก็ อ๋อปีนเข้าไปตรงเครนข้างในแล้วครับผมแหมไม่ว่าฉากใหม่ด้วยนะถ้าผมยกเครนขึ้นเป็นแบบนี้หมาก็จะไปอยู่ข้างบนนะครับก็จะลงมาไม่ได้ อ่าแล้วก็จะได้ปีนเข้าไปได้ใช่ไหม โอ้น่าสงสารหมา <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าผ่านพ้นมาได้แล้วครับต้องจำให้ดีนะครับผมว่ามีอะไรบ้างมีไขควงตรงนี้มีแอร์แบ็กนะครับที่ติดอยู่งั้นต้องเอาสักอย่างหนึ่งมาแงะแอร์แบ็กออกสินะโอเคครับต้องจำไว้นะครับผมเป็นประมาณนี้มีตัวถังรถนะครับผมตอนนี้น่าจะเป็น junkyard แน่นอนรถที่เอามาทิ้งไว้ มีโฟล์คลิฟต์นะครับผมตรงนี้แต่เหมือนกับแบตเตอรี่นะครับจะหายไป มีถังดับเพลิง มีเหมือนจะเป็นไอ้นี่ครับผมเขาเรียกว่าลวดกรงใช่ไหมครับที่ขึงไว้อยู่ครับเข้าไปไม่ได้หน้าต่างนี้ขยับลูกกรงไม่ได้แต่จะมีบางอย่างที่สามารถทำให้มันหลุดหรือหลวมได้ทำให้มันหลุดหรือหลวมได้เหรอ ไขควงลองแล้วก็ไม่ติดงั้นก็ต้องลอง item ทุกชิ้นนะครับเอาแอร์แบ็ก แอร์แบ็กใส่เข้าไปนะครับถ้าเกิดเราใช้แรงดันจากภายใน แรงดันจากภายในแอร์แบ็กมันเป็นถุงลมถุงลมถ้าเกิดผมเอาเขาเรียกว่าถังดับเพลิงไปฉีดเป็นลมแต่มันไม่น่าได้นะตามหลัก logic ไม่ค่อยเข้า อ๋อได้จริงด้วยนะครับเหมือนกับช่วยงัดนะครับผมให้เออเขาเรียกว่าตัวเหล็กดัดนะครับผมมันงอออกมาใช่ไหมแล้วก็ปีนเข้าไปข้างใน เหมือนเป็นออฟฟิศถูกทิ้งร้างนะครับนึกว่าจะมีคนอยู่มีประตูที่ล็อกไว้โอเคครับมีกล่องมากมายมีประตูเป็นปฏิทินนะครับแต่ปีหนึ่งเก้าแปดสี่ครับโอเคก็คือปีปัจจุบันนะครับได้แบตเตอรี่นะครับสภาพดีมาหนึ่ง มีกุญแจล็อกไว้แต่ต้องรู้นะครับผม combination ในการผสมรหัสก่อนมันบอกว่าเออเลขที่เขียนตรงนี้นะครับผมคือหกสิบสอง เก้าสิบสอง สาม สามสิบสอง โอเคน่าจะเป็น ให้ผมเดาน่าจะเป็นเหมือนกับเข็มนาฬิกานะครับผมซึ่งมันสัมพันธ์กับสี่ทิศตรงนี้พอดีครับงั้นผมต้องเรียกนะครับผม ล่างบนซ้ายบนขวาขวาบนโอเคครับ ล่างบนซ้ายบนขวาขวาบนโอเคครับไม่ยากขนาดนั้นครับเล่น puzzle มาเยอะครับเปิดตรงนี้มาปุ๊บเราได้สิ่งที่เรียกว่ากุญแจอยู่ข้างในนั้นน่าใช้ในการ start forklift โอเคต่อไปครับนาฬิกาที่ตายไปแล้วในตู้ที่ไม่มีอะไรนะครับพร้อมกับ คอมพิวเตอร์ที่ไม่มีจอออกไปข้างนอกครับโอเคเริ่มเครื่องติดนะครับเริ่มมองทุกอย่างเข้าใจหมดแล้วครับได้แบตเตอรี่ประกอบเข้าไปในรถถูกต้องต่อไปได้กุญแจทำการสตาร์ทรถยังไม่ติดแสดงว่าไม่ใช่กุญแจของคันนี่เหรอ เอ๊ะ นั่นคืออะไรกันแน่ รถคันนี้ยังอยู่ในสภาพไหน โฟล์คลิฟต์ อ๋อ เราสามารถเอ่อ operate forklift ได้ด้วย arrow key หรือว่าน่าจะเป็นปุ่มนะครับผมบนล่างซ้ายขวาบนคีย์บอร์ด โอเค เราอยู่ตรง อ่าฮะ เราต้องไปที่ไหนครับ แล้วหลักการ อ๋อ รถที่มีสีนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนเห็นกันไหม ซึ่งผมจะต้องเอารถที่มีสีไปที่เครื่องบดทางซ้ายแน่เลยครับ อยู่ๆก็มีมินิเกมเฉยเลย โอเค ทางนั้นน่าจะพอเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ เกมนี้ก็คือเราต้องพยายามดันนะครับ ให้รถมันไปตามทางที่เราเห็นสมควรนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ปัญหาคือ อ่า เก็ตละ ผมน่าจะพลาดนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ผลักนะครับเจ้ารถคันสีเขียวตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ผมจะติดละ ต้อง reset นะครับ โอเค เข้าใจแล้วครับ ทั้งนั้นสิ่งที่ผมต้องทำนะครับ ผมก็คือการเคลียร์รถสีเขียวนะครับ ผมคันนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่า ได้สักที อ๋อ แล้วก็ต้องเอากุญแจมาใส่ใช่ไหมโหเล่นนานมากนะครับ กว่าจะได้ เปิดเครื่อง The Crusher door need to be open สั่งเปิดประตูปุ๊บ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องเอารถเข้าไปบด อ่า โอเค กว่าจะผ่าน โอ้ puzzle แค่นี้เล่นนานมากนะครับ puzzle แนวปัดปัดเฉียงเฉียงอะไรพวกนี้มันเป็นไอแบบที่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าพอได้ครับ โอเค คราวนี้นะครับผมร่างกายนะครับถูกบดเข้าไปนะครับผมกับซากรถเรียบร้อยแล้วครับ ไม่น่าจะมีใครนะครับผมมาทำความสะอาดนะครับ junkyard เร็วๆนี้ครับ น่าจะพอได้ แต่ก่อนถึงตรงนั้นนะครับผมต้องออกไปทำการประกอบทุกอย่างเข้าคืนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวงานจะหยาบเอา มาเจาะแอร์แบ็กให้เรียบร้อย แล้วก็เอาแอร์แบ็กวางคืนที่เก่า ตามด้วยไขควง ถูกต้อง ตามด้วยถังดับเพลิง ถูกต้องครับ ต่อไปต้องถอยออกไปอีก อ่า ผมต้องไปที่ไอ้นี่เอาหมาลง ถูกต้องครับ คราวนี้ก็เก็บตะขอออกมา เอาเชือกกับตะขอทิ้งไว้ในถังขยะ ทุกอย่างโอเคครับ ปิดฝาถังขยะได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ผมว่าน่าจะพอได้นะครับ ทุกอย่างน่าจะเรียบ เออเขาเรียกว่าเรียบเนียนหมดแล้วนะครับ โอเค ลองดูครับว่าภารกิจนี้เป็นยังไงบ้าง ออก ยังไม่ได้เกอโอ้โห ขนาดนี้คิดว่าทำดีมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมตกหล่นนะครับ ก็คือผมลืมเอากุญแจนะครับของ junkyard นะครับไปเก็บ ผมเปิดนะครับผมลิ้นชักของ junkyard นะครับออฟฟิศเปิดไว้นะครับผมแล้วโฟกลิฟแบตเตอรี่ก็ยังไม่ได้คืนที่ เขาเรียกว่าเล่นไอเกมไถนานจนลืมเนื้อหาหมดแล้วนะครับ จริงจังอะไปตามเก็บก่อนนะครับ ขนาดคิดว่างานเนียนนะครับได้ยังพลาดได้ เอากุญแจ มาคืนก่อนถูกต้อง ส่วนตรงอื่นผมก็ปิดประตูอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วออกไปตรงนี้เก็บแบตเตอรี่คืนมา เอาไขควงไปไว้คืนที่เดิม เข้าไปข้างในนี้ซะ เอากุญแจไปเก็บคืนที่เดิม และปิดเก๊ะ เอาแบตเตอรี่มาไว้คืนที่เดิมแบบนี้เข้าไป สั่งปิดหน้าต่างเหล็กดัดตรงนี้ซะ ปิดเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ น่าจะได้ น่าจะเนียนครับ ไม่น่าพลาดเลยครับเมื่อกี้ขนาดคิดว่าได้แล้วแท้ๆอ่ะโอเคครับ เก็บของออกมาทิ้งขยะเหมือนเดิม โอเค สะอาดเรียบเนียนเช็คงานครับ โอเค ได้สักทีนะครับผม A Perfect Mate นะครับผมอาเชียนปลดล็อกครับ โอ้โหด่านนี้ใช้เวลาเล่นนานเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้ใช้ได้เลยปวดหัวกึด